ตัวโล่งมา
ค่ะ
รู้ใจที่สุดเลยใน
เจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ขณะนี้ฝนตกนะคะขณะนี้มีฝนตกเพิ่งตกลงมาเมื่อสักครู่เลยนะคะเพิ่งตกลงมาเมื่อสักครู่เลย
ครึ้มไหมไม่ครึ้มเนาะ
อ่ะแบบนี้
เดี๋ยวจะช่วยถือให้ดีกว่าคุณเบอร์
สัญญาณชัดเจนไหมคะหลายท่านที่เข้ามานะคะสวัสดี600กว่าท่านนะคะรู้สึกตื่นเต้น
รู้สึกตื่นเต้นเลย
โอ้โห ทักทายบิลลี่ทักทาย บิลลี่สวัสดีครับ ศักดิ์สุรินทร์สวัสดีครับศักดิ์สุรินทร์จะโปรยทรายให้พรึบแน
สวัสดีครับ นั่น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 
่ ตอนนี้น้องเริ่มเรียนภาษาไทยได้แล้ว
ใช
เพ่ราะเมื่อกี้น้องสวัสดีทักทายนะคะ
เขาพูดสวัสดีก็เขาก็สวัสดีเนาะ
ใช
<laughs> แต่มาทางนี้มาตั้งนานแล้วว่ะ
่ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่เพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยค่ะวันนี้แอดเดียแล้วก็แอดอำนาจค่ะมาประจำการหน้าที่นะคะ
สวัสดีนะครับ
ได้ไลฟ์พลายศักดิ์สุรินทร์นะคะให้ทุกท่านได้รับชมวันนี้เป็นวันที่ถือว่าเป็นวันที่ 2
เป็นวันที่สองเนาะ เมื่อวาน
เสียงสัญญาณเป็นอย่างไรชัดเจนไหมคะ 1,600 ท่านที่อยู่กับเราตรงนี้นะคะส่งสัญญาณกันมาได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากอาจจะได้ยินเสียงฝนนิดนึงนะคะ Good afternoon, Excellency. So welcome to the Thai Elephant Conservation Center Facebook page. So now it's raining and I'm not sure about the if like the thing is everything is clear now. So Saksurin is seem like he very happy with the rain and he very adjust with the like adjust himself with the weather and the food very well. สวัสดี 2,000 ท่านที่เข้ามา ในขณะนี้นะคะสวัสดีค่ะ ค่ะขณะนี้ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะอำเภอสัตว์จังหวัดลำปางฝนตกลงมานะคะก็เพิ่มความชุ่มฉ่ำเย็นนะคะให้กับ พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะคะท่านใดส่งดาวมาให้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อ๋อบางท่านมาไกลจาก นครราชสีมา
นครราชสีมานะครับ
อุ้ย ช้างจะตกใจไหมเพราะว่าราชสีมา
<laughs> ไม่ตกใจนะไม่ตกใจ
ค่ะวันนี้เราจะไลฟ์แบบสบายๆนะคะตามบรรยากาศของเราเลยนะคะภาพเสียงชัดเจนนะคะขอบพระคุณค่ะภาพเสียงชัดเจนขอบพระคุณคุณชนัดดานะคะ ค่ะอาจจะเลื่อนอ่านคอมเมนต์ไม่หมดนะคะอาจจะเลื่อนอ่านคอมเมนต์ไม่หมดนะคะอย่างไรก็ตามก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ขอบคุณดาว285ดวงในขณะนี้นะคะแล้วก็ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมนะคะ 3,000 ท่านนะคะที่อยู่กับเราตรงนี้จะเห็นได้ว่า พ่อพายกำลังมีความสุขกับ
มีความสุขนะ
ใช่สายฝนที่ลงมา พ่อพาย happy มากไม่อาบทรายไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นอาการ เรียกว่าเป็นกิริยาอิริยาบถตามธรรมชาติตามผ่อนค่ลาย
ใช ครับผม
หลายท่านกังวลนะคะว่าฝนตกช้างจะไม่สบายหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วช้างเป็นสัตว์ที่ชื่นชอบฝนชื่นชอบอากาศเย็นนะไม่ชอบอากาศร้อนนะคะเช้านี้ทางทีมสัตวแพทย์นะคะก็ได้รายงานว่าพ่อพลาย อารมณ์ดี
อารมณ์ดีครับ
นะคะ กินได้ปกติ อาหารที่พ่อพลายทานตอนนี้ก็จะเป็นหญ้าบาน่าค่ะหญ้าบาน่า
ยาบาน่า จำนวนกี่มัดนะนั่นยา
12 มัด
12 มัดต่อวัน
มัดละ10 โล
นะครับ
อยู่ที่120โลนะคะ
120 ตัวเลย
วันนี้ฝนตกหลายท่านอาจจะกังวลในเรื่องของฝนจริงๆแล้วถ้าสำหรับช้างนี่คือเรื่องฝนนี่คือเป็นเรื่องธรรมชาติเลย
ใช่
นะคะฝนตกดีกว่าอากาศร้อน
ตั้งแต่ที่มายืนดูสักครู่เนาะเขาดูเหมือนเขาจะชอบเล่นทราย
ใช่ ใช่แล้วดูเขาดูกล้องด้วยนะ
นะเขา อ่า
หรือเขาจะไม่ชอบสีเสื้อเราไม่ใช่
<laughs> เขาต้องชอบสีเสื้อเรา <laughs> ก็ใส่เสื้อมาเท่วันนี้
ตรงนี้เราก็ มีพี่ควานนะคะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงคุณหมอนะคะนี่จากทั้งของกรมอุทยานแล้วก็ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ของเราเองอยู่กันตรงนี้มีพี่ควานจากศรีลังกาด้วยนะพี่อุปุ้ยของเรานะคะ So I'm not here alone, but we are coming with we also have a vet team, the Mahout team, and one Mahout from Sri Lanka that he follows Saksurin to Lampang for observing. ต้องขอขอบพระคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะเมื่อวานก็ฝนตก
เมื่อวานฝนตก
ใช่
ฝนตกแบบตกต้อนรับนะเมื่อวานเนี่ยตกต้อนรับเลย
เป็นการตกต้อนรับนะคะแล้วก็หลายๆท่านก็อยู่สองข้างทางเลยนะคะเพราะว่า
ครับ
เมื่อวานแอดมินมาตามมาพร้อมขบวนนะคะก็ มีเจอแฟนคลับนะคะแฟนเพจนะอยู่สองข้างทางเลยนะคะ ทุกท่านสู้ฝนมากๆนะคะฝากกดไลค์กดใจให้กำลังใจนะคะฝากประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ของเราสบายดีและชอบเล่นซ้ายมากๆเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณดาว765ดวงนะคะ ส่งดาวเป็นกำลังใจให้กับเราได้นะคะแล้วก็ สำหรับนะแผนการรักษาการดูแลตอนนี้อยู่ในช่วงของการเฝ้าสังเกตอาการนะระยะเวลา30วันเขาพายคล้อยขา
ถอยขา
ถ่ายรูป
สบายสบายไง
ใช่
รีแลกซ์ของแกนะ
ใช่
ไม่เป็นไร
ก็สำหรับช้างนี่คือเขาเป็นสัตว์ที่ยืนนะคะยืนได้สามารถยืนได้แม้กระทั่งตอนหลับ
ใช่ ใช่
เนาะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าหลับสนิทเดี๋ยวเขาถึงจะนอนตะแคงลงไปแต่ก็จะใช้ ช่วงระยะเวลาไม่นานสั้นๆนะคะช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ ตอนนี้ FC ของเรา FC รุ่นดึกดำบรรพ์โอ๊ยโอ๊ยตกใจเท้าเย็นโอ้น้
<laughs>
<laughs> ำท่วมรองเท้า
น้ำเริ่มไหลมาท่วมแล้ว
ตลกมากเท้าเย็นน้ำท่วมรองเท้าแล้วนะคะ ก็ ทางแฟนเพจนะคะก็ ให้การติดตามนะเป็นห่วงพ่อพลายว่าเอ๊ะเดินทางมาถึงเมืองไทยนะคะถือว่าเป็นการกลับมาบ้านในรอบ 20 ปี
20 ปีเลยนะ
แล้วก็ สภาพอากาศต่างๆอาจจะแตกต่างกันอยู่บ้างนะคะแตกต่างกันอยู่บ้างนะคะ
ใช่
พ่อพลายมาถึงก็เจอฝนเล่นทรายอ่ะโปรยทรายอีกแล้วค่ะ
โอ้ยทรายอีกแล้ว
เอาไปทำอะไรเอาไปถูตรงหน้าอกของเขา
คน สงสัยจะคันหน้าอกอาจจะเป็นจุดที่แบบ
คันซิกแพค
คันซิกแพค
ถ้าเป็นผู้หญิงถึงจะบอกว่าคันนม
คันซิกแพคนะครับ
นี่เขาไปถูตรงกลางๆนะคะ เช้านี้ทีมสัตวแพทย์ก็ได้ทำการตรวจสุขภาพเบื้องต้น
ครับ
แล้วก็ดูแลในเรื่องของรอยแผลที่เป็นรอยฝีนะคะที่มีการรักษาไปบ้างแล้วก็วันนี้ทำการล้างแผลนะคะ พ่อพลายชอบทานอะไรเป็นพิเศษ ตอนนี้พ่อพลายจะอนุญาตให้ทาน หญ้าบาน่า
ยาบาน่า
หญ้าบาน่าหน้าตาก็อันนี้นะคะอันนี้คือหญ้าให้ทุกท่านได้ดูอาหารของพ่อพลายก่อนอันนี้คือหญ้า
แล้วก็จะมีหญ้าขนด้วยใช่ไหมอยู่ตรงไหนนะอ๋ออยู่ตรงนู้นตรงนู้น
ตรง มีหญ้าสองชนิดนะคะมีหญ้าขนอาจจะเป็นด้านโน้นเล็กๆนะแล้วก็อันนี้หญ้าบาน่านะคะ
ใช่
This is the main food for Saksurin or Billy. So it's a banana grass. It's very the tasty like a sugar cane but sweetlet. อันนี้คือ หญ้าบาน่านะ คะ
Sometimes it look like bamboo.
But it's not bamboo.
<laughs> Maybe but it's not bamboo.
<laughs> อันนี้คืออาหารที่พ่อพลายทานนะคะเนาะก็เป็นการ บอกทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้พ่อพลายว่าอาจจะแบบเอ๊ะช่วงนี้พ่อพลายจะกินอะไรลำปางต้องกินแคบหมูหรือเปล่า
<laughs> ไส้อั่วหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่
นะครับ
นะคะ วันนี้
นี่ใช้เท้าขุดขึ้นมารู้สึกยังไม่หนำใจ
ฟ้าฝน เริ่มแทะทรายนะคะแม่เน่กำลังแบบ
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นอิริยาบถที่เขากำลังผ่อนคลายพักผ่อนอยู่
อ่า
นะคะ ช่วงนี้เราจะ เป็นการเฝ้าระวังสังเกตอาการแล้วก็ดูในเรื่องของโรคติดต่อระหว่างช้างสู่ช้างด้วยนะคะในเรื่องของอาหารอาจจะหลีกเลี่ยงนะเราใช้คำว่าหลีกเลี่ยงอาหารหวานก่อนนะหลายท่านถามว่ากินผลไม้หรือทานกล้วยทานอ้อยได้ไหม
อ๋อ ครับ อ่า กล้วยอ้อยอย่างเงี้ยเนาะอืม
ก็เราทางทีมงานเราให้หลีกเลี่ยงก่อนนะ